สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก วันนี้ผมมีเรื่องราวธรรมะมาฝาก เป็นเรื่องของนางปฏิปูชิกา หญิงผู้ไม่เคยประมาทในการทำบุญ ครั้งหนึ่ง ณ ดาวดึงส์สวรรค์ มีเทพบุตรนามว่ามาลาภารี แวดล้อมด้วยนางอัปสรนับพัน วันหนึ่ง บรรดาเทพธิดาเหล่านั้นเก็บเอาดอกไม้เพื่อประดับเทพบุตร มีเทพธิดานางหนึ่งขณะที่อยู่บนกิ่งไม้ นางสิ้นอายุจากสวรรค์ และไปบังเกิดเป็นบุตรสาวในตระกูลหนึ่งที่กรุงสาวัตถี นางผู้นี้มีความพิเศษ เพราะยังระลึกชาติได้ จึงรู้ว่าตนเคยเป็นภรรยาของเทพบุตรมาลาภารี ด้วยเหตุนี้นางจึงขยันทำบุญ ฟังธรรม รักษาศีล และถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์อยู่เสมอ ทั้งยังอุทิศบุญกุศลที่ทำไปว่า ขอให้ผลบุญนี้เป็นปัจจัยให้ข้าได้กลับไปอยู่กับสามีบนสวรรค์ เพราะความตั้งใจแน่วแน่ของนาง ภิกษุทั้งหลายจึงเรียกขานนางว่าปฏิปูชิกา แปลว่าผู้บูชาสามี ชีวิตนางเรียบง่าย เต็มไปด้วยความดี วันหนึ่ง นางก็ล้มป่วยและสิ้นชีวิตลงในยามเย็น ทันทีที่ดับจากโลกมนุษย์ก็ได้ไปเกิดใหม่ ในสำนักสามีบนสวรรค์สมความปรารถนา ฝ่ายมาลาภารีเทพบุตรเห็นนางกลับมาปรากฏตรงหน้า จึงถามว่า เจ้าไปไหนมา หายไปตั้งแต่เช้า นางตอบว่า ดิฉันไปเกิดเป็นมนุษย์ในกรุงสาวัตถี หลังจากอยู่ในครรภ์มารดาสิบเดือน พออายุได้สิบหกปีก็แต่งงาน มีบุตรสี่คน ตลอดเวลานั้นดิฉันก็ทำบุญทำทานเสมอ และตั้งจิตปรารถนาที่จะได้กลับมาหาท่าน สุดท้ายก็มาบังเกิดในสำนักของท่านอีกครั้งค่ะ อายุของมนุษย์โดยมากมีประมาณเท่าไหร่ ประมาณหนึ่งร้อยปีค่ะ เทพบุตรได้ฟังเช่นนั้นจึงสังเวชใจว่า มนุษย์มีอายุแค่ร้อยปี แต่กลับใช้ชีวิตอย่างประมาท เหมือนคิดว่าจะอยู่ตลอดไป เช้าวันรุ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลายออกบิณฑบาตไปในหมู่บ้าน แต่เมื่อเดินเข้าไปถึงโรงฉัน ก็เห็นว่ายังไม่ได้จัดเตรียมอะไรเลย ทั้งอาสนะก็ยังไม่ปู น้ำฉันก็ยังไม่ได้ตั้งไว้ จึงพากันสงสัย แล้วถามชาวบ้านว่า นางปฏิปูชิกาไปไหนเสียแล้ว ชาวบ้านจึงตอบด้วยความเศร้าใจว่า ท่านผู้เจริญ ท่านทั้งหลายคงไม่อาจได้เห็นนางอีกแล้ว เมื่อวานหลังจากถวายภัตแก่พระเสร็จ นางก็ล้มป่วยและสิ้นชีวิตในตอนเย็น เมื่อภิกษุทั้งหลายได้ฟังก็สะเทือนใจและมีความสังเวชในสังสารวัฏ หลังทำภัตกิจเสร็จภิกษุทั้งหลายพากันไปกราบทูลถามพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุบาสิกาชื่อปฏิปูชิกา ผู้ทำบุญมากมายและตั้งใจปรารถนาจะได้อยู่กับสามี บัดนี้นางสิ้นชีวิตแล้วไปเกิดณที่ใด พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ภิกษุทั้งหลาย นางได้ไปเกิดในสำนักมาลาภารีเทพบุตร สามีเดิมอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นเอง ภิกษุทั้งหลายได้ฟังแล้วจึงกล่าวด้วยความสังเวชว่า ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายสั้นนักจริงๆพระเจ้าข้า เมื่อเช้านางยังปรนนิบัติพวกข้าพระองค์อยู่ แต่พอตกเย็นก็สิ้นชีวิตไปเสียแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสย้ำว่า ใช่แล้วภิกษุทั้งหลาย ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายสั้นนัก ความตายย่อมครอบงำผู้ที่มัวแต่ไม่รู้จักพอในกาม เปรียบเหมือนคนมัวเลือกเก็บดอกไม้ไปเรื่อยๆ จนไม่รู้ตัวว่าถึงคราวที่มัจจุราชจะพาไปเสียแล้ว และพระองค์ก็ทรงแสดงพระคาถาว่า มัจจุผู้ทำให้ที่สุดย่อมนำคนผู้ยังไม่รู้จักพอในกาม เหมือนคนมัวเลือกเก็บดอกไม้ไม่รู้จักพอ คนที่ไม่เคยอิ่มในกามคุณทั้งหลาย ก็ย่อมตกอยู่ใต้อำนาจของความตาย โดยไม่อาจหลีกหนีได้ ชีวิตมนุษย์สั้นนัก แม้มีอายุร้อยปี ก็เหมือนชั่ววันเดียวของสวรรค์ เราไม่ควรใช้เวลาไปกับความประมาทหรือมัวเมา แต่ควรเร่งทำความดี รักษาศีล ฟังธรรม และสร้างบุญกุศลไว้ เพราะไม่มีใครรู้เลยว่า ความตายจะมาถึงเมื่อใด